เป็นคนที่ไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยจะคล่องตัวกว่านะคะ เพราะว่า เป็นคนใช้ชีวิตแบบ เร่ร่อนอะ ออนไลน์ไลฟ์สไตล์อยู่ไม่เป็นที่เป็น homeless อย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะข้าเจ้าก็เลยจะเป็นคนที่วางระเบียบเข้าของเครื่องใช้แบบเหมือนคนที่พร้อมเคลื่อนที่ตลอดเวลาค่ำไหนนอนนั่นได้แล้วก็ไม่สามารถอยู่ประเทศไทยก็สามารถไปใช้ชีวิตต่างประเทศได้เนื่องจากว่าวางงานและเงินเป็นออนไลน์นะคะเอกสารของข้าเจ้าก็เป็นออนไลน์นะคะก็เลยทำให้ข้าเจ้าเนี่ยใช้ชีวิตในโลกของคนในอนาคตอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าก่อนคน ปัจจุบันนี้ซึ่งคนปัจจุบันเนี่ยเขายังใช้ชีวิตแบบเหมือนอยู่บ้านอะเพราะฉะนั้นเวลาออกข้างนอกอะเขาค่อนข้างจะต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่เยอะแล้วบางทีก็ไม่คล่องตัวบางทีก็เชื่องช้าเนื่องจากเขาชินกับการอยู่บ้านซึ่งมันรอได้แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้อะไรของเขาก็จะไม่ครบเวลาเขาออกข้างนอกแต่เวลาข้าเจ้าไปไหนมาไหนคนจะบอกข้าเจ้าว่าโหเหมือนกระเป๋าโดเรมอนอะคือมีแทบทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นในชีวิตอะเออประมาณนั้นนะคะเพราะว่าข้าเจ้าใช้ชีวิตออนไลน์ล่วงหน้าก่อนชาวบ้านเขาแล้วก็เลียนแบบการใช้ชีวิตแบบพระธุดงค์รู้สึกชีวิตมีความสุขมากเลยนะคะการเลียนแบบการใช้ชีวิตแบบพระธุดงค์อ่ะเพราะว่ามันทำให้เราไม่ต้องพกสัมภาระชีวิตเยอะ ไม่ต้องมีของเยอะนะคะเนี่ยไอ อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดตัวเป็นนาโนนะคะเป็นแบบบางเบาสบายแต่ว่าถ้าเป็นโลกอนาคตอ่ะเสื้อผ้ามันจะเป็นเหมือนพวกซุปเปอร์มนุษย์ใส่อ่ะเหมือนพวกไอ้มดแดงอะไรพวกนี้ใส่เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าในอนาคตมันไม่ต้องซักนะคะเพื่อนๆแล้วก็มันจะใส่ได้พอดีตัวคนคือการตัดผ้าตัดอะไรพวกนี้มันจะลดล้มหายตายจากไปอนาคตเพราะว่ามันจะเป็นเสื้อผ้าแบบ เหมือนไอ้ <laughs> ไอ้มดแดงใส่อะไรไปมาเนี่ย ไอ้แมงมุมใส่อะไรประมาณนี้นะคะนี่คือ นวัตกรรมของโลกในอนาคตเพราะว่าข้าเจ้าจะเป็นคนที่แบบว่าชอบเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ตั้งแต่เด็กไง วัยเด็กเนี่ยก็จะหมกมุ่นอยู่กับ พวกดาราศาสตร์พวกโลกในอนาคตอย่างเงี้ยดูหนังคนเหล็กดูหนังวิทยาศาสตร์แบบนี้ตั้งแต่เด็กอะค่ะมันก็เลยทำให้ เราเป็นคน แบบนี้แล้วก็ชอบแบบ ยังไงอะดูหนังผีเราก็อยากจะเออคิดว่าโลกมนุษย์อนาคตมันจะผุบผุบโผล่โผล่ลอยไปไหนก็ได้เหมือนวิญญาณอะไรเงี้ยนี่ค่ะแล้วเวลาสมมุติว่าเรา ออกข้างนอกนะคะไม่ได้อยู่บ้านเราก็ไม่ต้องใช้หวีนะคะเนี่ยใช้มือ นะคะใช้มือเนี่ยแล้วอากาศประเทศไทยมันร้อนนะคะอาบน้ำเสร็จก็ไม่ต้องใช้ อะไรเลยไม่ต้องใช้เช็ดตัวอะไรเลยนะคะไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวแล้วก็ชุดเนี่ยมันก็มีซับเป็นไอ้ยกทรงกันโป๊ให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยแล้วก็กางเกงก็จะเป็น กางเกงแบบ เป็นผ้าที่ แห้งไวเห็นไหมคะว่ายน้ำเสร็จเนี่ยไม่มีน้ำหยดแล้วนะคะแห้งแล้วนะคะ แล้วก็มีซับในเป็นกางเกงในให้ในตัวก็เลยไม่ต้องพกกางเกงในทำให้ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋านะคะเนี่ยก็มีกระเป๋าลากอันนึงเนี่ยใช้ชีวิตได้ทั่วโลกเลยนะคะมีของใช้เหมือนพระธุดงค์แค่จำเป็นนะคะแล้วก็ ใส่เป็น sport bra คือถ้าใส่ยกทรงเนี่ยมันเสียเวลานะคะเพราะว่าข้าเจ้าเป็นคนกิจกรรมเยอะ activity เยอะเจอสระว่ายน้ำเจอแม่น้ำข้าเจ้าก็ว่ายน้ำไปอเมริกาเจอแม่น้ำใครเขาไม่ว่ายกันเพราะว่าน้ำมันเย็นมากข้าเจ้าก็ลงว่ายนะคะฝรั่งนี่งงแต๊กเลยอีนี่มาจากไหนกล้าลงแม่น้ำที่เย็นยะเยือกอะติดลบอย่างเงี้ยข้าเจ้าลงไปว่ายนะคะ <laughs> ฝรั่งเขาไม่กล้าหรอกค่ะอันนี้ก็เป็น เสื้อ sport bra นะคะเราใส่แทนเสื้อยกทรงได้นะคะแล้วก็กันโป๊ด้วยเวลาก้มเวลาอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ยกทรงทั่วไปอ่ะมันจะเห็นผู้หญิงอะค่ะเห็นแบบว่าเออความโป๊เพราะว่าข้าเจ้าเนี่ยเดินทางบางทีเฟ้อฟ้านะคะก็ต้องใส่พวก sport bra พวกนี้นะคะมันกันคนอื่นเขาอุจจาตานะคะแล้วการที่เราแต่งตัวโป๊เนี่ยมันทำให้ล่อลวงต่อการ ทางเพศเนาะเพราะว่าการเกิดมาของผู้ชายเนี่ยมันมันเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์นะธรรมชาติของเพศผู้แม้แต่สัตว์เดรัจฉานพวกหมูหมากาไก่ก็ตามผู้ชายจะเป็นนักล่าเพื่อสืบพันธุ์นะคะดังนั้นนะคะการที่เรากระตุ้นเร้าอารมณ์ทางเพศก็อาจจะทำให้เกิดคดีการข่มขืนได้นะคะ โดยที่เขาไม่ได้รักเราหรอกนะคะเนี่ยมันก็เสร็จละอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทีนี้อันนี้มันมีซับให้อยู่แล้วแต่เวลาก้มเวลาอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้เห็นหรอกนะแต่ทีนี้ถ้าเรากลัวโป๊เราก็เอาตัวเนี้ย เนี่ยใส่เข้าไป มันก็จะ คือข้าเจ้าไม่ได้ใส่ยกทรงไงเพราะว่าคือเป็นคนขี้เกียจพกของเยอะนะคะเนี่ยเราใส่อย่างเงี้ยเวลาเราก้มเราอะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นละดีกว่าใส่ยกทรงนะคะเพราะว่ามันพกง่ายซักง่ายด้วยนะคะเนี่ยพกพาง่ายนะคะแค่เนี้ย ก็ทำให้กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตออนไลน์ได้อย่างสบายแล้วเดี๋ยวนัดพบคนนะเอาของเยี่ยมไปให้ผู้มุ่งหวังนะคะบ่ายโมงครึ่งนะคะแต่ข้าเจ้าใช้รถไฟฟ้าไงมันเลยมีเวลาพอกะเวลาได้ว่ากี่นาทีแต่ถ้าใช้รถยนต์อ่ะมันต้องหาที่จอดแล้วมันต้องไปขับมันต้องไปรถติดไฟแดงอีกมันจะไม่ทันนะคะถ้ากรุงเทพนะคะแต่ถ้าบ้านโป่งต่างจังหวัดเนี่ยได้เนี่ยเราก็ใส่อย่างเงี้ยมันก็ดูแบบดูดีมีราคาเนี่ยถ้าเพื่อนๆ จะติดกระดุมอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ไม่ติดกระดุมอย่างนี้มันก็ยังดูดีนะคะผมเนี่ยเดี๋ยวมันก็แห้งนะคะหรือถ้ามันมันไม่แห้งยังไงเนี่ย เพื่อนๆก็เอาหมวกใส่เข้าไป แค่นี้นะคะมันก็ดูดีละเนี่ย ก็ก็ทำให้ อ่าเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์พวกมือถือพวกเครื่องมือทำมาหากินจะต้องพร้อมนะคะ การใช้ชีวิตของข้าเจ้าเนี่ยเงินและงานมันอยู่ในมือถือ เพราะฉะนั้นตัวชาร์จตัวมือถือเนี่ยต้องพร้อมนะคะ รถอาจจะไม่ต้องมีเข้าของเครื่องใช้อาจจะไม่จำเป็น แต่อุปกรณ์สื่อสารพวกมือถือ iPad ไอ้พวกเนี้ย ไม่ได้นะคะ แล้วก็น้ำดื่มค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยทำให้สมองเราไม่เครียดนะคะ แล้วทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะคะ ก็จะพกน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ ร่มนะคะ เผื่อฝนตก เพราะช่วงนี้ฝนตกหรือแดดออก เพราะว่าเป็นคนชอบเดินนะคะ ก็จะพกไว้อย่างนี้ แล้วก็เวลาเครียดก็ผ่อนคลายด้วยการเป่าขลุ่ย <laughs> ก็เพิ่งเป่าขลุ่ยได้เมื่อ ยี่สิบแปด เดือนเจ็ด สองห้าหกห้า ตอนไปใช้ชีวิตที่วิลล่ามังคลาเชียงรายนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขมากนะคะ ที่เป่าขลุ่ยได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์สำคัญนะคะ พวกของมีค่าเนี่ย ข้าเจ้าก็จะใส่ไว้ในกระเป๋านี้นะคะ พวกมือถือ พวกของใช้จำเป็น แล้วเราจะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ เราก็เตรียมว่าจะขึ้นบนดินใต้ดิน อ่า อันนี้จะขึ้นบนดินก็เตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็จะต้องต่อมอเตอร์ไซค์ไป น่าจะ สี่สิบ บาท เตรียมเงินให้เรียบร้อย เพราะว่าข้าเจ้าจะจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์ก่อน แล้วก็เอาของฝากลูกค้าเสร็จเนี่ย ข้าเจ้าก็ให้มอเตอร์ไซค์เนี่ย อ่า พามาส่งด้วย ก็น่าจะ แปดสิบ บาทนะคะ ไปกลับ แปดสิบ บาท ก็ดีกว่าขับรถเอง แล้วก็เอาการ์ดเนี่ยไปให้ลูกค้า ไปให้ผู้มุ่งหวังที่เขาอยากจะมาว่ายน้ำที่คอนโด ในช่วงที่ข้าเจ้าไม่อยู่ ก็การ์ดก็เอาไปให้เขานะคะ เนี่ยเราก็เตรียมให้เรียบร้อยจะได้ไม่ลืมนะคะ เนี่ยคนไม่เข้าใจว่าเออทำไมข้าเจ้าถึงฉลาดจังเลย ทำไมข้าเจ้าถึงไวหัวไวปื๊ด ไม่ใช่หรอกข้าเจ้าจัดระเบียบค่ะ สมองมันไม่สามารถที่จะจำทุกเรื่องได้นะคะ เนี่ยแว่นตากันแดด เพราะว่าเดี๋ยวนั่งมอเตอร์ไซค์หรือไปข้างนอกมันมีพวกเศษฝุ่นพวกอะไรเข้าตา พอตามันมีปัญหาเนี่ยมันต้องไปเข้าโรงพยาบาลไปอะไรเนี่ยมันจะทำให้เสียเวลาการทำงานนะคะ เนี่ยแล้วก็อุปกรณ์พวกสายชาร์จอะไรพวกนี้เก็บให้เรียบร้อย แค่นี้ค่ะ ชีวิตมันก็สบายแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ของที่จะต้องใช้นะคะ ฟังค่ะ อันนี้หูฟัง วี ไนน์ นะคะ เสียงดีมาก เพราะว่าเป็นคนที่ เอ่อ มัลติทัสกิ้งเนาะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะฟังตลอดเวลาเลย การที่เรามีความรู้เนี่ยก็จะทำให้เราเป็นคนฉลาดกว้างนะคะ เนี่ยมันก็เดินไปฟังไปแล้วก็หูข้างนี้นะคะ ก็เป็นฟังเพลง เพราะว่าหู อ่า ไอตัวบลูทูธตัวเนี้ยมันจะเสียงจะไม่ไม่ได้ดังเวลาอยู่ข้างนอกนะคะก็จะอันนี้ฟังเพลงฟังเพลงบรรเลงฟังเพลงดนตรีไปเรื่อยๆมันก็ได้นะคะแต่ถ้าหูฟัง บี ไนน์ เนี่ยก็จะเอาไว้ฟัง YouTube ที่เป็นสาระสำคัญนะคะที่คือมันฟังรู้เรื่องแม้แต่เสียงดังรอบข้างก็ฟังได้ไงเอออันหนึ่งก็หลักสิบทั้งเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆถูกจริงๆค่ะแล้วก็ทำให้ข้าเจ้าใช้ชีวิตเป็นออนไลน์ไลฟ์สไตล์ได้อย่างมีความสุข <laughs> ดื่มน้ำก่อน อันนี้น้ำเต้าหู้งาดำ ไม่มีน้ำตาลค่ะ